สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูแอนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 45 ถึง 47 กันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดที่หนูทำเสร็จแล้วนะคะ ลูกเปิดขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า 45 ค่ะ เตรียมดินสอนะคะ แล้วเฉลยไปพร้อมกับคุณครูทีละข้อนะคะ ถ้านักเรียนทำถูก ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกในข้อที่ถูก ถ้าผิดให้กากบาท แล้วแก้ไข คำตอบที่ถูกต้องลงไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ข้อ 1 ค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทด หาผลบวก อันแรกคือตัวอย่างถูกไหมคะลูก 549 บวก 234 จำได้ไหมคะวิธีทำคือเราต้องตั้ง ตัวเลขให้ตรงกัน โดยไล่ที่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ใส่ 549 บวก 234 เราเริ่มบวกที่หลักไหนก่อนคะลูก หลักหน่วยใช่ไหมคะ 9 หน่วยบวก 4 หน่วย ทำยังไงคะ วิธีทำคือเอาตัวมากไว้ในใจนั้นก็คือ 9 ถูกไหมคะ 9 บวก 4 ถูกไหมคะลูก 9 อยู่ในใจนับต่อ 9 แล้วก็ 10 11 12 13 ได้ 13 ทำยังไงเอ่ย ใส่หลักหน่วยแล้วทดหลัก 10 ถูกไหมคะ ใส่ 3 หน่วย ทดไปที่ 10 ถูกไหมคะ คือทด 1 นั่นเอง ไปที่หลัก 10 ค่ะ ต่อไปค่ะ บวกที่หลัก 10 ค่ะ คือ 4 บวก 3 4 บวก 3 ได้อะไรคะ ได้ 7 ถูกไหมคะ แต่เรามีตัวทดอีก 1 คำตอบที่ได้ก็คือ 80 นั่นเอง ต่อไปที่ดูที่หลักร้อยค่ะ 5 บวก 2 5 อยู่ในใจบวก 2 5 แล้วก็ 6 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 700 ต้องเอามาตอบเป็นเลขไทยใช่ไหมคะ คือ 783 ค่ะ ต่อไปค่ะ เริ่มที่ข้อ 1 เลย 436 บวก 247 ค่ะ บวกที่หลักหน่วยก่อนเลยนะคะ 6 หน่วยบวก 7 หน่วย ทำยังไงล่ะคะ 6 กับ 7 ตัวไหนมากคะลูก 7 ถูกไหมคะ 7 มาก 7 ไว้ในใจขึ้นมา 6 ถูกไหมคะ 7 แล้วนับต่อ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 ได้ 13 หน่วย 13 หน่วยทำยังไงเอ่ย ใส่ 3 ทด 1 ค่ะ ทดไปที่หลัก 10 ค่ะ เพราะตัวต่อไปที่เราจะบวกก็คือหลัก 10 ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 30 บวก 40 3 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ 4 อยู่ในใจบวก 3 4 แล้วก็ 5 6 7 7 แล้วก็มีตัวทดอีก 1 ก็คือ 8 ถูกไหมคะ เราก็จะได้หลัก 10 คือ 80 นั่นเอง ต่อไปหลักร้อย 4 บวก 2 4 บวก 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย 4 อยู่ในใจบวก 2 4 แล้วก็ 5 6 ก็คือ 600 นั่นเอง ต่อเอามาตอบก็คือ 683 ค่ะ ถูกไหมคะ ถ้าถูกขีดถูกลงไปเลยนะคะ ถ้าใครผิดหรือลืมนับตัวทด หนูก็แก้ไข ให้ถูกต้องนะคะลูก ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ 487 บวก 372 ใส่ตัวเลขให้ตรงหลักค่ะ เห็นไหมคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แล้วเราไปเริ่มบวกที่หลักหน่วยถูกไหมคะ 7 หน่วย บวก 2 หน่วย 7 อยู่ในใจ บวก 2 7 แล้วก็ 8 9 ได้ 9 หน่วย ก็ไม่ต้องทดใช่ไหมคะ เพราะมันไม่เกิน 10 ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 8 บวก 7 ค่ะ เอาอะไรไว้ในใจคะ เอา 8 ถูกไหมคะ นิ้วขึ้นมา 7 8 แล้วนับต่อ 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 คราวนี้ 15 ทำยังไงเอ่ย 15 เราก็ใส่ 5 ทด 1 ไปที่ตัวข้างหน้า นั่นก็คือหลักร้อยนั่นเอง ต่อไปค่ะ 4 บวก 3 ค่ะ 4 บวก 3 ได้อะไรคะ 4 อยู่ในใจบวก 3 4 แล้วก็ 5 6 7 แต่มีตัวทดอีก 1 7 แล้วก็เป็นอะไรต่อคะ เป็น 8 หลักร้อยก็จะได้เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อเอามาตอบคือ 859 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 406 บวก 478 ค่ะ ใส่ตัวเลขค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ให้ตรงกันเห็นไหมคะ เริ่มที่หลักหน่วยค่ะ บวกที่หลักหน่วยก่อน 6 หน่วย บวก 8 หน่วย เอาตัวมากไว้ในใจก็คือ 8 บวก 6 ถูกไหมคะ 8 แล้วก็นับต่อ 9 10 11 12 13 14 14 หน่วย ทำยังไงคะ เอาหลักหน่วยเขียนลงไปแล้วทดหลัก10ไปที่ตัวข้างหน้าเราก็จะได้4ทด1ไปที่หลัก10ค่ะ ต่อไปหลัก10ค่ะ0 10บวก7 10ได้7ถูกไหมคะแต่มีตัวทดอีก1ก็เลยกลายเป็น80ค่ะหลักร้อยค่ะ400บวก400 4บวก4ก็ได้เท่ากับ8ต้องเอามาตอบคือ884ค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ735บวก235ค่ะ ตั้งตัวเลขให้ตรงกันเหมือนเดิมหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะบวกที่หลักหน่วยก่อนหลักหน่วยคือ5หน่วยบวก5หน่วย5บวก5ได้อะไรคะนักเรียนเก่งอยู่แล้วจำได้ไหมคะ5บวก5ก็คือ10นั่นเองในเมื่อเราได้10เราก็ต้องใส่อะไรคะใส่0ทด1ไปที่หลัก10ค่ะ ต่อไปหลัก10ค่ะคือ30บวก30 3บวก3ได้6ใช่ไหมคะบวกตัวทดอีก1เป็น7ค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ700บวก200 7บวก2ก็ได้900นั่นเองต่อเอามาตอบคือ970ค่ะ ถูกหมดไหมคะข้อต่อไปค่ะ นะต่อไปเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ561บวก48ทีนี้จำนวนหลักไม่เท่ากันแล้วตัวที่1มี3หลักถูกไหมคะ110หน่วยแต่ตัวที่2คือมี2หลักคือหลัก10กับหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเวลาตั้งตัวเลขหนูตั้งตัวเลขให้ตรงหลักกันนะคะโดยเราจะเขียน561บวก48เห็นไหมคะหลัก10ต้องให้ตรงกันนะคะ ก็คือ60กับ40หลักหน่วยก็คือ1หน่วยกับ8หน่วยค่ะแล้วเรามาบวกที่หลักหน่วยค่ะ1หน่วยบวก8หน่วยได้อะไรคะ8อยู่ในใจบวก1 8แล้วก็9ค่ะถูกต้องค่ะ9หน่วยค่ะต่อไปค่ะหลัก10ค่ะ60บวก40ค่ะ6อยู่ในใจบวก4 6นับต่อ7 8 9 10ได้10ทำยังไงเอ่ยใส่10ลงไปเลยไหมไม่ใช่ใช่ไหมคะเราต้องทดนั่นก็คือใส่0ทด1ไปที่หลักร้อยค่ะ5ไม่มีตัวบวกก็จริง5ในหลักร้อยไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดอีก1ก็เลยกลายเป็น600ค่ะต่อเอามาตอบคือ609ค่ะนักเรียนพอจะทำได้ไหมคะต่อไปดูที่ข้อ1นะคะ 652 บวก 283ข้อนี้ไม่ยากเลย เพราะตัวเลขมี 3 หลักเท่ากัน เราก็ตั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเหมือนเดิมถูกไหมคะ เราก็ไปบวกที่หลักหน่วยก่อน นั่นก็คือ 2 หน่วยบวก 3 หน่วย 2 บวก 3 ได้ 5 หน่วย ต่อไป 5 บวก 8 ไปที่หลัก 10 ใช่ไหมคะ คือ 50 บวก 80 เอา 8 ไว้ในใจ บวก 5 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 คราวนี้ 13 เราทำยังไงเอ่ย เราใส่ 13 ไปหมดเลยไหมคะ ไม่ ถูกไหมคะ เราจะใช้วิธีการทดไปที่ตัวข้างหน้า นั่นก็คือใส่ 3 ทด 1 ไปที่หลักร้อย ถูกไหมคะ ต่อไปหลักร้อยคือ 600 บวก 200 6 บวก 2 6 อยู่ในใจ นับต่อ 6 แล้วก็ 7 8 แต่มีตัวทดอีก 1 8 แล้วก็เป็น 9 ถูกไหมคะ นับตัวทดด้วย ต่ออบตอบก็คือ 935 ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 88 บวก 709 เห็นไหมคะ 88 ก็คือหลัก 10 กับหลักหน่วย เราก็ใส่ 88 ตรงหลัก 10 กับหลักหน่วยถูกไหมคะ แล้วบวกด้วย 709 700 เห็นไหมคะ หลักร้อยไม่มีตัวบวกถูกไหมคะ หลักศูนย์ก็คือหลัก 10 เห็นไหมคะ ตรงกันหลักหน่วยก็คือ 8 หน่วยบวก 9 หน่วย การที่เราจะทำคำตอบวิธีการบวกให้ถูกต้องได้นะคะ เราต้องตั้งตัวเลขให้ตรงหลักกันนะคะลูก 8 หน่วยบวก 9 หน่วย เอาอะไรคะ เอา 9 ไว้ในใจบวก 8 9 แล้วนับต่อ 9 แล้วก็ 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ทำยังไงคะ ใส่ 7 หน่วยทด 1 ไปที่หลัก 10 ถูกไหมคะ ก็คือใส่ 7 ทด 1 นั่นเอง เราจะพูดวิธีง่ายๆที่เราจะจำได้นะคะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 80 บวก 0 10 8 บวก 0 ก็ได้ 8 เหมือนเดิม แต่มีตัวทดอีก 1 เพราะฉะนั้นหลัก 10 เราจะบวกกันได้อะไรคะ ได้ 9 ถูกไหมคะ 7 ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาเลยเป็น 797 ตอบตอบก็คือ 797 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 534 บวก 326 วิธีทำใช่ไหมคะควรเน้นย้ำเลยคำว่าวิธีทำต้องขีดอะไรคะลูก ขีดเส้นใต้2เส้นเนาะ เวลาเราทำในสมุดใช่ไหมคะ เราก็ตั้งหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเหมือนกันเลย หลักหน่วยก็คือ 4 หน่วยบวก 6 หน่วย เอาอะไรไว้ในใจคะเอา 6 ไว้ในใจบวก 4 แล้วนับต่อ 6 แล้วก็ 7 8 9 10 ได้ 10 ทำยังไงคะใส่ 10 ลงไปเลยไหมไม่ได้เราก็จะใส่อะไรคะใส่ 0 ทด 1 ลงไปค่ะทดไปที่หลัก 10 นะคะหรือที่เรียกง่ายๆก็คือทดไปที่ตัวข้างหน้า ต่อไปหลัก 10 ค่ะ30บวก20 3บวก2ได้อะไรคะ3บวก2ได้5บวกตัวทดอีก1เป็น6ค่ะต่อไปหลักร้อยค่ะ500บวก300 5บวก3ได้เท่ากับ8ถูกไหมคะต่ออบตอบก็คือ860ค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ711บวก179ตอบวิธีทำก็ทำยังไงคะลูกขีดเส้นใต้2เส้นเหมือนเดิม ตั้งเลขให้ตรงกันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย711บวก179ขีดเส้นใต้1เส้นอย่าลืมเครื่องหมายบวกเหมือนที่เพื่อนสอนทุกครั้งจำได้ไหมคะบวกที่หลักหน่วยค่ะ1หน่วยบวก9หน่วย9บวก1 9อยู่ในใจบวก1 9แล้วก็อะไรต่อคะ9แล้วก็10 10เอ๊ะเขียน10ลงไปเลยไหมไม่ใช่จำไว้นะคะถ้ามีตัวเลข2ตัวเราจะใส่หลักหน่วยแล้วทดหลัก10เพราะฉะนั้นเมื่อได้10เราก็จะใส่0ทด1ค่ะทดไปที่หลัก10ค่ะ ต่อไปหลัก10ค่ะ1 10บวก70 1บวก7ได้เท่ากับ8 8มีตัวทดอีก1ก็กลายเป็นอะไรคะเป็น9หลัก10เราก็คือ90นั่นเองต่อไปหลักร้อย700บวก100 7บวก1ได้เท่ากับ8ถูกไหมคะข้อนี้ก็ตอบตอบคือ890ค่ะ ต่อไปข้อ5ค่ะ290บวก696ค่ะ3หลักเท่ากันเลยตั้งเลขเลยค่ะวิธีทำใช่ไหมคะขีดเส้นใต้2เส้น290บวก696ค่ะบวกที่หลักหน่วยคือ0หน่วยบวก6หน่วย0บวก6ก็ได้6ค่ะ0บวกกับตัวอะไรก็ได้ตัวนั้นจำได้ไหมคะต่อไปค่ะหลัก10ค่ะคือ90บวก90 9บวก9เอาตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะไว้ในใจเพราะมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นก็เอา9ไว้ในใจนิ้วขึ้นมา9นิ้วนับรวมกัน9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ทำยังไงคะใส่18ลงไปหมดเลยไหมไม่จำได้ไหมคะว่าให้ควรจะบอกว่าให้ใส่ตัวหน่วยไว้แล้วทดตัว10ไปไว้ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อได้18เราก็จะใส่8ทด1ไปที่หลักร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ6บวก2 6บวก2 6แล้วก็7 8แล้วมีตัวทดอีก1ก็คือ9ถูกไหมคะต่ออบตอบก็คือ986ค่ะ ต่อไปข้อ6ค่ะ700บวก300วิธีทำ ตั้งตัวเลขให้ตรงกันเห็นไหมคะหลักร้อยตรงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลักหน่วยค่ะ0หน่วยบวก0หน่วยก็ได้เท่ากับ0หน่วยถูกไหมคะหลักสิบค่ะ0บวก0ก็ได้0หลักร้อยค่ะ7บวก3 7ไว้ในใจบวก3 7แล้วก็8 9 10ทีนี้ได้10แต่ตัวข้างหน้าเราไม่ต้องบวกอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทดถูกไหมคะเราก็ใส่อะไรคะใส่10ลงไปเลยไม่ต้องทดแล้วเพราะไม่มีที่ให้เราจะบวกต่อไปหรือไม่มีที่ให้เราทดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ 1,000 ค่ะ ต่อไปค่ะหน้าต่อไปค่ะ408บวก268เห็นไหมคะเขาจะให้ช่องว่างๆเรามาเขาให้เราเติมก่อน บรรทัดแรกเราก็เขียนวิธีทำใช่ไหมคะลูกแล้วก็เติมอะไรลงไปคะเติม408ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะเติมอะไรคะเติม268ค่ะบวกกันเหมือนเดิมค่ะบวกที่หลักหน่วยก่อน8หน่วยบวก8หน่วย8อยู่ในใจบวกอีก8ค่ะ8แล้วนับต่อ8แล้วก็9 10 11 12 13 14 15 16 16ทำยังไงคะเราก็ใส่หลักหน่วยทดหลัก10ถูกไหมคะ16ก็คือใส่6ทด1ค่ะทดไปที่หลัก10หรือตัวข้างหน้าที่เราจะบวกนั่นเอง ต่อไปค่ะหลัก10ค่ะ0 10บวก6 10ค่ะ0บวก6ก็ได้เท่ากับ6แต่มีตัวทดอีก1ก็จะได้เท่าไหร่คะ6บวกตัวทด1ก็จะกลายเป็น7ค่ะหลัก10ก็คือ70ค่ะต่อไปหลักร้อยค่ะคือ400บวก200ค่ะ4บวก2 4บวก2 4 5 6ก็จะได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับ6ค่ะต่ออบตอบคือ676ค่ะ ข้อ1ค่ะ452บวก128ค่ะ วิธีทำค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้นตรงวิธีทำก่อนแล้วก็เติมอะไรลงไปคะ452ค่ะ บวก128ค่ะ 2บวก8ค่ะ หลักหน่วยเลยนะคะ2หน่วยบวก8หน่วยเอา8ไว้ในใจบวก2 8แล้วก็90แหมได้90ได้10 10ทำยังไงคะใส่0ทด1ค่ะ ทดไปที่หลัก10นะคะต่อไปหลัก10ค่ะ5บวก2หรือ50บวก20นั่นเอง5บวก2 5อยู่ในใจบวก2 5แล้วก็6 7มีตัวทดอีก1อีก7ก็กลายเป็น8ค่ะหลัก10ก็จะได้เท่ากับ80ค่ะหลักร้อยคือ400บวก100 4บวก1ก็ได้เท่ากับ500ตอบคือ580ค่ะ ทำถูกไหมคะต่อไปค่ะข้อ2ค่ะ572บวก383ค่ะวิธีทำ บรรทัดแรกเติมอะไรคะลูกเติม572ถูกไหมคะบวก383เห็นไหมคะเขาจะขีดเส้นใต้1เส้นไว้ใช่ไหมคะแล้วบรรทัดที่เราจะตอบก็คือขีดเส้นใต้2เส้นนะคะบวกที่หลักหน่วยค่ะ2หน่วยบวก3หน่วยได้เท่ากับ5หน่วย หลัก10ค่ะ70บวก80ทำยังไงคะเอา8ไว้ในใจบวก7 8แล้วนับต่อ8 9 10 11 12 13 14 15ได้15ทำยังไงเอ่ยจำได้ไหมใส่หลักหน่วยทดหลัก10 15ก็คือใส่หลักหน่วยก็คือ5ทดหลัก10ก็คือ1นั่นเองทดไปที่หลักร้อย ต่อไปหลักร้อยคือ500บวก300 5บวก3 5แล้วก็6 7 8บวกตัวทดอีก1ก็เป็น9ข้อนี้หลักร้อยคือ9ต่ออบตอบคือ955ค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะ192บวก540ค่ะวิธีทำ ขีดเส้นใต้2เส้นถูกไหมคะเติม192ลงไป บวก540ค่ะบวกที่หลักหน่วยก่อน2หน่วยบวก0หน่วยได้2หน่วยหลัก10ค่ะ90บวก40 9อยู่ในใจบวก4 9แล้วก็10 11 12 13ได้13ทำยังไงคะใส่อะไรทดอะไรเอ่ย13ใส่หลักหน่วยทดหลัก10ใส่3ทด1ค่ะทดไปที่หลักร้อยถูกไหมคะ ต่อไปหลักร้อยคือ100บวก500ได้600บวกตัวทดอีก1ก็คือเป็น700ต่ออบตอบคือ732ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ 476 บวก 243 วิธีทำ เติมอะไรคะ เติม 476 บวก 243 เห็นไหมคะ หลักร้อยก็ตรงกับหลักร้อย หลักสิบก็ตรงกับหลักสิบ หลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงกับหลักหน่วย ง่ายๆเอง ต่อไป 6 หน่วยบวก 3 หน่วยค่ะ 6 ไว้ในใจบวก 3 6 แล้วก็นับต่อ 7 8 9 ก็จะได้ 9 หน่วย ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 70 บวก 40 7 อยู่ในใจบวก 4 7 แล้วก็ 8 9 10 11 ได้ 11 ทำยังไงคะ ใส่ 11 เลยไหม ไม่ได้ เพราะยังมีที่ให้เราบวกไปต่ออยู่ เราก็ต้องไปทดไว้ถูกไหมคะ เราก็จะใส่ 1 ทด 1 ค่ะ ทดไปที่หลักร้อย เพราะหลักร้อยมีตัวเลขที่เราจะบวกต่อไป ต่อไปนะคะ หลักร้อยคือ 400 บวก 200 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 บวกตัวทดอีก 1 กลายเป็น 7 ค่ะ ต่ออบตอบคือ 719 ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ 187 บวก 709 วิธีทำ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เติม 187 ลงไป แล้วก็เติมอะไรคะ 709 ลงไป บวกกันที่หลักหน่วยค่ะ 7 หน่วยบวก 9 หน่วย เอาตัวมากไว้ในใจนั่นก็คือ 9 ถูกไหมคะ 9 บวก 7 นิ้วขึ้นมา 7 นับต่อ 9 แล้วก็ 10 11 12 13 14 15 16 16 ทำยังไงคะ ใส่ 6 ทด 1 ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 8 บวก 0 ก็ได้ 8 บวกตัวทดข้างบนอีก 1 หลัก 10 ก็เลยเป็นอะไรคะ เป็น 9 หลักร้อยค่ะ 100 บวก 700 ได้ 800 ต่อเอาตอบคือ 896 ค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อเลยไหมคะ ถ้าทำถูกหมด ตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ เก่งมากเลย เก่งทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ